ทุกคนตอนที่กำลัง bulk อยู่เพิ่มกล้ามนะ ห้ามคาร์ดิโอเพราะการคาร์ดิโอนะคาร์ดิโอปุ๊บกล้ามแม่งหายหมดเลยนะใส่แว่นก่อนเอาจริงละ หลักฐานปัจจุบันนะครับ คือเขาสนับสนุนด้วยซ้ำว่าช่วงกำลังเพิ่มกล้ามเนี่ยการคาร์ดิโอก็มีประโยชน์มากมายนะครับอ่ะประโยชน์ข้อที่ หนึ่ง มันทำให้หัวใจของเราน่ะมัน keep ความแข็งแรงของมันไว้ได้นะถ้าเล่นแต่กล้ามนะครับแต่เราไม่คาร์ดิโอเลย มันก็อาจจะไม่ได้พัฒนาครบนะครับในเชิงของความอึดหรือว่าระบบหัวใจและการไหลเวียนสองนะครับช่วงที่เรา bulking เนี่ยการเพิ่มกล้ามเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องอ้วนเว้ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าต้องขุนจนอ้วน แต่เราสามารถที่จะเพิ่มกล้ามไปด้วย แล้วเราก็สามารถรักษาระดับของไขมันไว้ได้ด้วยนะครับจากการที่เราก็ดูแลการกินไปด้วย แล้วเราก็สามารถที่จะคาร์ดิโอไปด้วยได้นะครับทีนี้เนี่ยกลไกเป็นอย่างนี้เวลาเราเพิ่มกล้ามอยู่เนี่ยนะครับเรากระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นเนี่ยจากการยกเวทใช่ไหมขั้นตอนแรกเขาเรียกว่าเกิด initial stimulus นะครับหรือการทำให้กล้ามเนื้อบอกเฮ้ยอะไรเนี่ยนะครับเรื่องไหมมันก็เลยต้องถูกบังคับให้ส่งสัญญาณกันภายในกล้ามเนื้อเขาเรียกว่า molecular signaling นะครับส่งสัญญาณกันในกล้ามเนื้อไปบอกในร่างกายบอกเฮ้ยยังไงเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะไปแล้วนะ ขอโปรตีนหน่อยขอเพิ่มกล้ามหน่อย ก็เลยจะเกิด step ที่ สาม เขาเรียกว่า muscle protein synthesis นะครับหรือการสังเคราะห์โปรตีนใหม่ในกล้ามเนื้อ ซึ่งมันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอ่ะพูดง่ายๆมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นถูกไหมซึ่งทั้ง สาม ข้อนี้มันสามารถเกิดขึ้นอ่ะในขณะที่เรานะครับโอเคออกกำลังกายแบบ weight training ไปด้วย แล้วก็คาร์ดิโอได้ด้วยนะครับ คือมันไม่ได้แปลว่าคาร์ดิโอปุ๊บไอ้สามข้อนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย เราสามารถยกเวทเสร็จแล้วอะเวทเสร็จปุ๊บก็ไปคาร์ดิโอได้นะครับ ทีนี้นะครับมันก็มีคนบางกลุ่มที่เหมารวมว่าไอ้คาร์ดิโอก็คือคาร์ดิโอมีหลายแบบเว้ยนะครับไม่ได้มีแบบเดียวคาร์ดิโอแบบไหนอะนะครับ เอาแบบเบากลางหนัก เอาแบบวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำนะครับ แต่ละรูปแบบมันก็ใช้กล้ามเนื้อไม่เหมือนกันถูกไหมไม่ได้ว่าเหมือนกันหมดนะครับ แม้กระทั่งการยก weight training เนี่ยเล่นไปเล่นมา มันก็เป็นคาร์ดิโอได้แค่มันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอเราเหมารวมว่าคาร์ดิโอทำให้กล้ามหายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตรรกะที่ป่วยนะครับ สิ่งที่เราควรต้องถามคือคาร์ดิโอเยอะแค่ไหนถึงจะทำให้เราสร้างกล้ามได้ช้าลงมากกว่า เห็นไหมทีนี้ไอ้คำว่าคาร์ดิโอเยอะเกินไปของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เท่ากันอีกนะครับ ยกตัวอย่างนาย A แล้วกันนาย A เป็นพนักงานออฟฟิศนะฮะซึ่งเขามีเวลาว่างหลังเลิกงานเนี่ยนะครับก็คือว่าเลิกงานเสร็จปุ๊บก็ไปเล่นเวทใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่านาย A เนี่ยเล่นเวทเสร็จแล้วคาร์ดิโอต่อนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับมันก็ทำได้ถ้าเขามีเวลานะครับทีนี้มาดูนาย B นะครับนาย B เนี่ยเขาก็มีเวลาเท่ากับนาย A เลยทำงานออฟฟิศเหมือนกันนะครับแต่เลิกงานแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากวิ่งนะครับเขาไปวิ่งเยอะมากๆเลยไอการวิ่งเยอะเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นตัวแปรที่ทำให้กล้ามหายอย่างเดียวนะครับแต่การวิ่งเยอะมันไปเบียดเวลาที่เขามีน้อยอยู่แล้วเนี่ยทำให้เขาอะยกเวทได้น้อยลงตามทันนะดังนั้นเนี่ยนะครับตัวแปรมันไม่ใช่ว่าคาร์ดิโอปุ๊บกล้ามหาย แต่คนเรามันมีเวลาจำกัดทำให้ถ้าเกิดว่าเราต้องเลือกอะนะฮะถ้าอยากจะเพิ่มกล้ามจริงๆเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับการยก weight training อะแน่ๆนะครับแต่เราก็ต้องแบ่งเวลานิดนึงไปคาร์ดิโอนะครับโดยขั้นต่ำนะหนึ่งสัปดาห์นะครับเอาแบบโลกสวยหน่อยเนาะก็คือสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับจะแบ่งกันก็ได้วันละ ห้าสิบ นาทีวันละครึ่งชั่วโมง เพื่อให้หัวใจเราอะนะครับยัง active ยังทำงานอยู่นะครับถึงแม้คุณจะคาร์ดิโอไม่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที แต่ทำบ้างนะครับก็ยังดีกว่าไม่ทำเลย สรุปแล้วเนี่ยคาร์ดิโอมันทำให้กล้ามหายได้ไหมนะครับ ในเชิงเทคนิคเนี่ยอะไรมันก็ทำให้กล้ามหายได้ทั้งนั้น ทีนี้ในการลงมือทำนะครับสิ่งที่เราควรต้องก้าวข้ามให้ได้แล้วเนี่ยคือมานั่งกลัวกันว่าคาร์ดิโอกล้ามจะหายนะครับหรือแม้กระทั่งแบบโปรตีนน้อยไปกล้ามจะหายคืออย่างนี้ก่อนที่จะกังวลตรงนี้เรามาจัดสรรตัวเองก่อนดีกว่านะครับจัดลำดับความสำคัญหรือจัด priority ว่าโอเค อยากเพิ่มกล้ามจัดเวลาเพื่อให้ได้ยกเวทจัดเวลาเพื่อให้ได้แบ่งอาหารนะครับเตรียมอาหารที่มีพลังงานสูงเตรียมอาหารที่มีโปรตีนสูงเพื่อให้เรามีทั้งพลังงานสารอาหารและกลไกในการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับทุกสัปดาห์ทุกเดือนอย่างเงี้ยกล้ามของเราก็จะค่อยๆเพิ่มนะครับโดยไม่ต้องเลิกคาร์ดิโอนะฮะทั้งหมดเนี้ยน่าจะเป็นคำแนะนำที่ practical คือสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้โปรแกรมออกกำลังกายที่คำนึงมาแล้วว่าคนผอม skinny fat คนอ้วนคนมีกล้ามอยู่แล้วเนี่ยอยากใช้โปรแกรมแบบไหนควรต้องคำนึงถึงอะไรบ้างใช้โปรแกรม Bulk Smart Science ของเรานะครับบอกเลยปกติเนี่ยนะครับถ้าซื้อ อีบุ๊กทั่วไปนะ reference ท้ายเล่มอะที่เป็นวิทยาศาสตร์ข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาไม่เอามาบอกคุณขนาดนี้นะครับแต่ของเราเราบอกหมดเลยว่าไอ้แต่ละอย่างที่เราพูดมาเนี่ยมาจากงานวิจัยไหนปีไหนเราคัดมาเฉพาะงานวิจัยที่มันใหม่ๆนะครับที่มันน่าเชื่อถือเอามารวมเล่มอ่านเข้าใจง่ายมีโปรแกรมออกกำลังกายมีท่ามีแนวทางมีคำอธิบายครบนะครับลองโหลดไปอ่านกันได้นี่ที่ลิงก์ข้างล่างเลยครับ